กระเป๋าแบรนด์เนมซีรีส์เจ็ดไม่อยากจะบอกมีแค่หนึ่งร้อยใบในประเทศไทยเท่านั้น
อืม
อย่างพวกแกนี่คงจะ ไม่มีเงินซื้อกันหรอกเนาะ
ไม่ได้มาตั้งหลายปีร้านยังน่ารักเหมือนเดิมเลย
สวัสดีครับคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ
นี่ครับเมนูอาหารครับ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณลูกค้ามากี่ท่านเหรอครับ
อ๋อเดี๋ยวจะมีเพื่อนตามมาอีกสองคนนะคะ
อ๋อครับงั้นสั่งอาหารได้เลยนะครับ
ได้ค่ะ เอาเป็น mixed berry smoothie ก่อนแล้วกันนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ได้ค่ะ หมิวกับลินน่าจะยังไม่มาหรอกมั้ง
น้ำของคุณลูกค้าได้แล้วนะครับ
ขอบคุณมาก
นี่ครับหลอด
ได้ค่ะ
ตามสบายนะครับ
ค่ะ ยังไม่มาอีกสองคนเนี้ย อืม อร่อยมาก ไปไม่ไป
อุ้ย อ้าวหมิวแกนี่สายตลอดเลยนะ
ว่าแต่ฉันแกก็ใส่เหมือนกันดูเวลาก่อน
จ้าเร็วๆน้ำเขารอนานแล้วเนี่ย
ก็ไปสิจ้า
แกนี่สาย
เร็ว
หมิวเร็วๆนะ มาแล้วจ้าน้ำ
โอ้โห
โทษทีนะ
กว่าจะมาได้
น้ำไม่อยากจะบอกหมิวอะมาสายตาม จี พี เอส ไปหลงทาง
ว่าแต่ฉันรู้ดีจังแบบเนี้ยเหมือนกันเป๊ะแน่เลย
ก็ธรรมดาเลยแก
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพวกแกอย่าเพิ่งเถียงกัน สั่งน้ำก่อนไหมสั่งอาหารก่อน
ก็ได้ก็ได้
โอ้โอ้ดีดี
อ๋อพี่คะขอเมนูด้วยค่ะ
ได้ครับได้ครับ
นะ
นี่ครับ
โอเค
อ่ะสั่งน้ำสั่งอาหารกันก่อนพวกแก
ขอบคุณจ้า ฉันหิวน้ำมากเลย
ใช่ใช่
งั้นเอาเป็นโกโก้ปั้นหวานน้อยค่ะ
ครับ
งั้นฉันเป็นเอากาแฟนะคะเป็นมอคค่าหวานน้อยค่ะ
ได้ครับ
แล้วอาหารเนี่ยเอาไหม
ส่วนข้าว ยังเอาไว้ก่อนเราหิวน้ำไม่ได้หิวข้าว
อ๋อโอเคงั้นเป็นน้ำสองแก้วแล้วกันนะคะ
รอสักครู่นะครับ
ได้ค่ะ
เออลินว่าแต่ทำไมสำเนียงแกแปลกๆเงี้ยฮะไป
อะไร
นั่นสิ
อยู่เพชรบุรีไม่กี่ปีเองนะ
นั่นน่ะสิฉันก็ว่าอะไรแปลก
อืม
ลืมตัวพวกแก ก็รู้นี่ว่าไปอยู่ที่นู่นน่ะเขาก็พูดแต่สำเนียงเนี้ย อันนี้ก็เลยติดเหน่อมาเลยอะ
ๆนี่พวกแกฉันมีเรื่องจะเมาส์ปีนี้นะฉันได้โบนัสมาเยอะมากฉันก็เลยไปเดี๋ยวนี่สร้อยข้อมือสวยปะ
จ้ะ
จ้ะ
สวย
สวย
เมื่อวานฉันไปดูมันยี่สิบบาทเองเนี่ย
ยี่สิบบาทอะไรเลยนี่ตั้งสามหมื่นแกพูดอะไรให้เกียรติกำไรฉันบ้างยังไม่พอยังไม่พอนี่สร้อย
สวยดี
สองหมื่นเบาๆเนี่ยทางเซตเนี่ยนะมาจากปารีสฝรั่งเศสเลยนะจ๊ะ สิ้นปีแล้วฉันได้โบนัสฉันก็ต้องซื้อรางวัลให้กับตัวเองถูกปะ
ชิลๆเบาๆ นี่เทียบกับกระเป๋าของฉัน กระเป๋าแบรนด์เนมซีรีส์เจ็ดไม่อยากจะบอก มีแค่หนึ่งร้อยใบในประเทศไทยเท่านั้น
ร้อยใบในประเทศไทยเหรอลิน
อืม
ไม่เห็นเคยได้ยินเลยอ่ะเคยได้ยินแต่ร้อยใบในโลกอะไรอย่างเงี้ย
ร้อยใบร้อยบาทละส่
ใช
ิ
ร้อยบาทอะไร นี่แสนสองเลยนะ
แสนสอง
ใช่ ยังไม่หมดยังไม่หมดนะพวกแก นี่แหวน แฟนฉันซื้อให้แต่ไม่ใช่แหวนมั่นนะ พอดีว่าแฟนแบบ ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยซื้อแหวนให้กะรัตเดียวเอง แล้วก็เนี่ย อันนี้ก็แฟนซื้อให้เห็นไหมข้อมือสวยที่สุดเลย แล้วก็ไม่อยากจะบอกนะ แม่แฟนฉันนะรักรักฉันน่ะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
อืมจ้า แล้วน้ำล่ะจะปีใหม่แล้วนะไม่ซื้ออะไรเป็นของขวัญให้ตัวเองบ้างเลยเหรอ
ไม่อะหมิวของพวกเนี้ยไม่ได้จำเป็นอะไรสำหรับฉันเลยอะฉันว่าฉันเก็บตังค์ไว้ดีกว่าช่วงเนี้ยเศรษฐกิจก็ไม่ได้ว่าจะดีอะไรเลย
โอ้ยจะเก็บทำไมล่ะแก
อืม
ได้เงินมาก็ต้องซื้อความสุขให้ตัวเองทำงานเหนื่อยมาทั้งปีก็จะเก็บไว้ทำไม
ใช่ รู้ไหมเงินน่ะเวลาเก็บไว้นะ เดี๋ยวมันก็เน่ามันก็เสียสิเนอะหมิวเนอะ
ที่หมิวกับลินพูดน่ะก็ไม่ผิดหรอกนะ แต่หมิวรู้ไหมช่วงเนี้ย ราคาข้าวอ่ะมันตกมากเลยนะหมิวบ้านเราเนี่ยขายข้าวไม่ได้กำไรเลยบ้านหมิวก็ไม่ต่างกันหรอกวันก่อนอ่ะแม่เรามาเล่าให้ฟังว่ารถไถบ้านหมิวอะเสีย
จริงเหรอน้ำแต่พ่อแม่เราไม่เห็นบอกเราเลยนะ
ก็จริงนะสิเราจะโกหกหมิวทำไมเราว่าหมิวน่าจะเอาเงินที่ซื้อเครื่องประดับพวกเนี้ยไปช่วยพ่อหมิวซ่อมรถไถนะ
อืม ก็จริงอะ แต่ทำไม พ่อกับแม่ไม่เห็นบอกเราเลยล่ะ
ก็พ่อกับแม่หมิวคงกลัวจะรบกวนหมิวมั้งเห็นหมิวทำงานเหนื่อย
ไม่ได้ละเดี๋ยวเราต้องไปคุยกับพ่อกับแม่อีกทีนึงแล้วล่ะ
เออลิน
ฮะ
เนี่ยเมื่อสามเดือนที่แล้วอ่ะแม่ลินน่ะมายืมเงินเราตั้งสามหมื่นแล้วก็ยังไม่ได้คืนเลยอ่ะเราก็ไม่กล้าทวงไม่รู้ว่าแกเอาเงินไปใช้เลยตั้งเยอะแยะ
แม่มายืมเงินน้ำเหรอ เออ ความจริงแล้วแม่เขาอ่ะยืมมาให้เราใช้เองนั่นแหละ พอดีเราอ่ะเป็นหนี้บัตรเครดิตแล้วมันหมุนไม่ทันไง ก็เลยยืมแม่มาก่อนไม่นึกว่าแม่จะมายืมน้ำอ่ะ
เฮ้ยลินทำไมทำแบบนี้อ่ะทำให้แม่ต้องเดือดร้อนไปยืมเงินคนอื่นมาให้แกเนี่ยนะลินอ่ะใช้ไม่ได้เลยอ่ะ
หยุดเลยพวกแกสองคนน่ะก็พอกันนั่นแหละพวกแกหาเงินได้อ่ะก็รู้จักเก็บบ้างรู้หรือเปล่า
ไม่รู้จักเก็บ
เฮ้ยพอได้แล้วแล้วหาเงินได้อ่ะเอาไปให้พ่อกับแม่บ้างรู้ไหมสงสารแก
อืม
อยู่ไร่อยู่สวนน่ะเหนื่อยนะ
จ้า
รู้แล้ว
ที่มาบอกเนี่ยพ่อรักหรอกนะไม่ได้เกลียดนะรู้หรือเปล่า
เอ้ยบ่นน้อยๆหน่อยนานๆเจอกันนะน้ำ
เข้าใจแล้วใช่ไหมพวกแกอะ
เข้าใจ
เอาใจจ้า
จ้า
จริงนี่เนี่ยเอาเงินไปซื้ออะไรไม่รู้เนี่ยพวกแกเนี่ย
ก็อันนี้แฟนเราซื้อให้แต่อันนี้เราซื้อเองงั้นเดี๋ยวรอบนี้เราขายกระเป๋าแบรนด์เนมใบนี้เลยดีไหม
ระวังนะโจรมันจะมาขโมยเอานะระวังไว้ให้ดี
แม่คนประหยัดนะ
เนาะ
อะไรเนี่ย เบอร์แปลกอะไรเนี่ย ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีครับ คุณนวรัตน์ใช่ไหมครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ผมโทรมาจากธนาคารธกสนะครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยนะครับ คุณถูกสลากออมทรัพย์ทวีสินรางวัลที่หนึ่ง มูลค่า ยี่สิบ ล้านบาท
ฉันถูก
ฮะ
รางวัลสลากออมทรัพย์รางวัลที่หนึ่งแกรางวัลที่หนึ่ง
กี่ล้านกี่ล้านแก
ล้าน นี่อ่ะฉันยกให้เลยสามหมื่นไม่เอาแล้วเนี่ยเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองสั่งข้าวไหมสั่งอะไรไหม
ฮะ สั่งสั่งต้องสั่งต้องฉลอง
ฉันฉันกินไม่ลงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราสองคนไปช่วยแกขึ้นเงินได้นะ
ไปไป
ไม่ไม่ต้องเพราะแกสองคนน่ะฉันน่ะไปคนเดียวได้เฮ้ยแต่ฉันไปเลยดีไหมอะแกฉัน
ใจเย็นใจเย็นค่ะเพื่อนเพื่อนกินน้ำกินน้ำก่อนค่ะเพื่อน
ใจใจเย็นกินน้ำกินน้ำ อ่ะชนชนฉลอง
โอ๊ยฉลอง เศรษฐีมีคนใหม่จ้า
จ้า เพื่อนรวยแล้วทีเนี้ย
โอ๊ย ยี่สิบล้านฉันจะไปทำอะไรดีอะ
เอาแบ่งให้ฉันล้านนึงสิ